เมื่อทุกคนนะครับ เอ่อเข้ามาสู่ Top Up to แล้วแน่นอนครับแพลตฟอร์มของเรานะครับมันทำงานบนโทรศัพท์มือถือไงเพราะเราเลยต้องมาเกี่ยวเนื่องกับอะไรครับกับเรื่องของ มือถือที่เราใช้งานอยู่ครับซึ่งปัจจุบันนี้ในประเทศไทยของเราครับนะครับหนีไม่พ้นครับสามเครือข่ายหลักก็คือ เอ เอส True Move แล้วก็ ดี แท็ก จริงไหมครับถามว่ามีเครือข่ายอื่นอีกไหมมีครับมี ที โอ ที มี Cat Telecom มีอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น เอ็ม วี เอ็น โอ นะนะมี Penguin นะครับมีฟิลมีอะไรหลายๆเครือข่ายนะครับแต่ เครือข่ายเหล่านั้นเนี่ยรวมๆกันเนี่ยมีไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับนี่ครับสามค่ายยักษ์ใหญ่ครับแบ่งเค้กกันครับ เอ เอส ครับอันดับหนึ่งครองแชมป์มาเพราะ เอ เอส เป็นบริษัทที่เปิดมาบริษัทแรก นะครับปัจจุบัน True แซง ดี แท็ก ไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ True ขึ้นมาเป็นเบอร์สอง นะครับ ดี แท็ก ตกไปเป็นเบอร์สาม นะครับตอนที่เขามีการประมูลคลื่น สี่จี กันเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วตอนนั้น ดี แท็ก ไม่ยอมประมูลพอไม่ประมูลปั้งนะครับลูกค้า ดี แท็ก ก็ขาดความเชื่อถือเลย นะครับ ย้ายค่ายกันเลยครับย้ายค่ายมาอยู่ เอ เอส กับ True ทำให้ ดี แท็ก ตกไปเป็นเบอร์สามเลยครับนั่นคือบทเรียนที่ ดี แท็ก ได้รับเลยครับจากเคยเป็นเบอร์สองตกไปเป็นเบอร์สามทันที นะครับปกติคนจะย้ายค่ายไม่ได้ย้ายง่ายๆนะ คนย้ายค่ายไม่ง่ายนะครับแต่นั่นผมว่ามันเป็นความผิดพลาดของ ดี แท็ก ที่ทำให้ สูญเสียฐานลูกค้าให้กับ True ให้กับ เอ เอส ครับ แน่นอนครับวันนี้ เอ เอส เบอร์หนึ่ง True เบอร์สอง ทั้งสามค่ายนี้ครับก็แข่งขันกันครับหนึ่งก็คือรักษาฐานลูกค้าตัวเองเอาไว้ครับ สองก็คือพยายามที่จะไปแย่งชิงฐานลูกค้าของคู่แข่งครับ นะฮะ รักษาฐานตัวเอง นะครับกลับไปแย่งฐานลูกค้าคนอื่นแต่การแย่งฐานลูกค้าคนอื่นเนี่ยยากถ้าไม่เกิดกรณีแบบเดียวกับที่ ดี แท็ก นะยากเพราะคนเราจะย้ายค่ายนะครับมันมีเหตุผลหลักๆอยู่แค่ไม่กี่ข้อ ข้อที่หนึ่งเลยครับคนที่จะย้ายค่ายนะครับเกิดจากการที่เขาคิดว่าเขาถูกเอาเปรียบ เขาถูกค่ายมือถือเอาเปรียบครับเช่นผมใช้โปรโมชั่นเดือนละห้าร้อยแต่ถึงเวลาแล้วเนี่ยสิ้นเดือนบิลมาเก็บผมแปดร้อยเก็บผมพันหนึ่งแล้วก็บอกว่าผมใช้เกินซึ่งหลายคนบอกผมใช้เกินยังไงผมไม่เคยใช้ นะครับผมไม่ได้ใช้เกินนี่แหละครับมันก็คือสิ่งที่ทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่าเขาถูกเอาเปรียบ และเมื่อเขาคิดว่าเขาถูกเอาเปรียบเขาก็จะไม่จ่ายเมื่อไม่จ่ายเขาก็จะต้องถูกตัดสัญญาณจริงไหมครับหลายคนก็ เลือกที่จะย้ายค่าย เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่รับความเป็นธรรมเขาไม่พอใจนี่คือเหตุผลหลักเลยครับที่ทำให้คนย้ายค่ายกับเหตุผลอันที่สองก็คือจุดที่เขาใช้จุดบ้านที่เขาอยู่หรือที่เขาอยู่เนี่ยมันไม่มีสัญญาณน่ะเมื่อไม่มีสัญญาณน่ะมันก็เลยไม่รู้อ่ะจะใช้ได้ยังไงก็เลยต้องไปย้ายไปในค่ายที่มันมีสัญญาณเพราะบางทีเนี่ยเขาอาจจะเคยใช้เครือข่ายนี้มีสัญญาณแต่เนื่องจากว่าเขาเคยอยู่ในพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งไงปรากฏว่าย้ายบ้านมาอยู่ในพื้นที่ใหม่ปรากฏว่าไอ้พื้นที่ใหม่มันดันไม่มีสัญญาณหรือสัญญาณมันอ่อนสู้เครือข่ายอื่นไม่ได้ก็ต้องย้ายค่ายเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลหลักๆสองข้อที่ทำให้คนย้ายค่ายนอกนั้นยากครับ ยากมากที่จะไปสามารถที่จะทำให้คนย้ายค่ายหรือไม่ว่าจะแต่ละค่ายจะใช้เงินในการโฆษณาใช้เงินในการจ้างดารามาเป็นพรีเซนเตอร์เท่าไหร่ มันก็ไม่ได้มีผลที่จะทำให้คนย้ายค่าย หรือจะออกโปรโมชั่นออกมานะครับซึ่ง ทุกค่ายมันก็ออกโปรโมชั่นมาแข่งแข่งกันมันเราเห็นโปรโมชั่นของทุกๆค่ายเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกันนะครับและแต่ละค่ายจะเวลาจะออกโปรโมชั่นก็จะต้องดูคู่แข่งว่าคู่แข่งออกโปรโมชั่นอะไรมาเขาก็จะออกคู่ออกโปรโมชั่นมาที่มันเหมือนเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่ก็ไม่สามารถจะเป็นปัจจัยที่ทำให้สามารถจะไปแย่งชิงฐานลูกค้าของค่ายคู่แข่งมาได้ครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับ True เองครับ ก็เป็นเครือข่ายหนึ่งที่มีความต้องการทำอย่างไรที่จะสามารถแซงขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งให้ได้ เห็นไหมครับ True ก็อยากเป็นเบอร์หนึ่งครับขณะเดียวกัน เอ ไอ เอส ก็ไม่อยากเป็นเบอร์สองอ่ะจริงไหม มันก็แข่งขันกันอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชครับ แต่ละค่ายก็พยายามจะหากลยุทธ์วิธีการ นะครับที่จะทำยังไงให้ตัวเองขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งหรือรักษาความเป็นเบอร์หนึ่งให้ได้ True ก็พยายามจะหากลยุทธ์การตลาดครับนะฮะทำยังไง True จะสามารถแซง เอ ไอ เอส ได้ครับนะครับก็มาเจอกับ Top Up to Rich ครับ นะฮะปรากฏว่า Top Up to Rich ของเรา นะครับมันเป็นการตลาดที่มันไม่เหมือนกับการตลาดอื่นๆครับไม่เหมือนกับการตลาดที่ทำการตลาดโดยทั่วไป ที่นะครับซึ่ง Top Up to Rich เป็นการตลาดแบบเครือข่ายเป็นแบบปากต่อปากครับ แนะนำกันแบบปากต่อปากแล้ว Top Up to Rich มีใบอนุญาตขายตรงจากสคบถูกต้องตามกฎหมายแล้วเราดำเนินธุรกิจตรงนี้ทำเรื่องเทคโนโลยีมาเนี่ยแปดปีครับ ด้วยองค์ประกอบเหล่านี้ครับทำให้ทรูมองเห็นนะครับเออ และที่สำคัญคือตลอดแปดปี Top Up to Rich เนี่ยได้สะสมฐานข้อมูลขนาดใหญ่นะครับก็คือจำนวนสมาชิกที่อยู่ในระบบของเรานะครับในฐานข้อมูลของเราเนี่ยมากกว่าสองล้านราย เพราะฉะนั้นครับสิ่งที่ทรูต้องการก็คือเป็นไปได้ไหม Top Up to Rich ที่จะช่วยโปรโมท ให้สมาชิก Top Up to Rich ทุกคนไม่ว่าเก่าหรือใหม่เนี่ยมาเป็นลูกค้าของ True ให้หมดซึ่ง ในส่วนของ Top Up to Rich เองครับที่ผ่านมาแปดปีเราไม่เคยโปรโมทให้สมาชิกเราใช้มือถือเครือข่ายได้เลย คุณจะใช้เครือข่ายไหนก็ได้ นะครับ เพราะอะไรครับเพราะระบบ ไอ ที เอส ของเราเนี่ยมันสามารถที่จะสามารถใช้ในการเติมเงินโทรศัพท์มือถือได้ทุกๆค่ายด้วยไอ ไอ ที เอส เนี่ยคุณสมบัติอีกอันหนึ่งของมันคือนอกจากมันจะสร้างฐานข้อมูลขนาดใหญ่แล้วมันยังเป็นเครื่องมือที่ใช้อำนวยความสะดวกในการเติมเงินโทรศัพท์มือถือได้ด้วยเพราะฉะนั้นแต่ก่อนหน้านั้นเราไม่เคยโปรโมทครับเพราะเราถือว่าใครจะใช้เครือข่ายไหน ก็ต้องเติมเงินจริงไหมครับ ขอมาเติมผ่านระบบเราเท่านั้นแหละนะครับคุณก็จะได้ส่วนลดคุณก็จะมีรายได้เกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นครับ แต่พอวันนี้ครับโลกมันเปลี่ยนไป นะครับคนไม่ได้ใช้โทรศัพท์แค่โทรอย่างเดียวแล้วคนใช้อินเทอร์เน็ตแล้วแล้วมันกลายเป็นค่าใช้จ่ายที่ เป็นภาระของทุกคน นะครับ เพราะฉะนั้นครับเมื่อทรูนะครับ นะครับ คุยกับเราเป็นไปได้ไหม Top Up to Rich ที่จะ โปรโมทให้สมาชิก Top Up to Rich ทุกคนเนี่ยไอ้สองล้านคนที่มีอยู่เนี่ยมาใช้ True สิ่งที่ Top Up to Rich เราจะต้องคิดครับต้องต้องวิเคราะห์คือเอ๊ะ ถ้าเราโปรโมทสมาชิกเรามาใช้ True แล้วเนี่ย เราจะได้ประโยชน์ อะไร หรือเราจะได้รับผลกระทบอะไรไหมมันจะเกิดความเสียหายกับธุรกิจเราหรือเปล่าเพราะอะไรครับเพราะถ้าเราไปแนะนำสมาชิกเราบอกเฮ้ยมาใช้ True สิแล้วถ้าเกิดว่าสัญญาณมันไม่ดีล่ะคุณภาพมันไม่ดีล่ะ แต่ก่อนสมาชิกเราก็คงไปด่า True เองจริงไหมแต่วันนี้ถ้า Top Up to Rich ไปแนะนำบอกสมาชิกมาใช้ True เขาไม่ด่า True แล้วนะเขาจะด่า Top Up to Rich แทน เพราะเราเป็นคนไปบอกเขาให้สมาชิกมาใช้จริงไหมเพราะฉะนั้นครับนั่นคือสิ่งที่ Top Up to Rich ต้องคิดวิเคราะห์ชั่งน้ำหนักให้ดีว่าคุ้มไหม ที่ Top Up to Rich เนี่ยเราจะบอกให้ทุกคน สมาชิกเรามาใช้ True นะฮะ เพราะฉะนั้นครับก่อนที่เราจะตัดสินใจเราก็เลยไปค้นหา ข้อมูลครับ ปรากฏว่า เมื่อเราเข้าไปค้นหาข้อมูลนะครับในระบบ เราค้นพบว่า True เป็นบริษัทมือถือบริษัทเครือข่ายที่ได้รางวัลอันดับหนึ่งครับ ในฐานะที่เป็นผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือที่ดีที่สุดในเอเชียแปซิฟิก สิบเก้า ประเทศในเอเชียแปซิฟิกครับซึ่งแต่ละประเทศประกอบไปด้วยบริษัทมือถือหลายหลายบริษัท เหมือนในเมืองไทยมี เอ เอส ดี แท็ก ทู อะไรเงี้ยนะครับแต่ประเทศอื่นๆก็มีเหมือนกันนะครับบอกว่าเป็นร้อยๆบริษัทนะครับที่อยู่ใน สิบเก้า ประเทศ มีการทดสอบตรวจสอบโดยสถาบันในระดับสากลระดับโลกครับปรากฏว่า True เป็นบริษัทที่ได้อันดับหนึ่งครับ ในเอเชียไปติดต่อกันสี่ปีซ้อนตั้งแต่ปีหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดแล้วก็ปีหนึ่งเก้าครับ ได้รางวัล สิบสาม รางวัลการันตีว่าเป็นเครือข่ายที่มีคุณภาพมาตรฐานระดับโลกและบริการระดับสากลซึ่งนี่คือหัวใจสำคัญมากเลยนะครับบริการระดับสากลเนี่ยสำคัญมากเลยครับเพราะธุรกิจนี้ นะครับสิ่งสำคัญก็คือมันต้องมีการเรื่องของการ service หรือการบริการซึ่งถ้าเราไปใช้เครือข่ายที่เขาไม่มีโครงข่ายที่จะให้บริการหรือศูนย์บริการกระจายอยู่ทั่วประเทศเนี่ยไม่ได้เลยนะครับปรากฏว่า True เขามีช็อปต่างๆกระจายอยู่ทั่วประเทศที่จะคอยให้บริการลูกค้าอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นครับเมื่อเราได้ได้ข้อมูลแบบนี้ก็ถือว่าโอเคครับ True เป็นอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิกครับและเมื่อมีการทดสอบสัญญาณนะครับของสามเครือข่ายในประเทศไทย ปรากฏว่า True ได้คะแนนสูงสุดครับที่เรามาทดสอบสัญญาณกันนี่แหละครับว่าใครแรงกว่าใครใครแรงกว่าใครครับเขามีการเก็บ สถิติครับปรากฏว่า True เป็นเครือข่ายที่ได้รางวัลได้คะแนนสูงสุดเป็นเครือข่ายที่แรงที่สุดเขาถึงโฆษณากันว่า True เครือข่ายแรงที่สุดในประเทศไทย แรงกว่าค่ายอื่นเพราะฉะนั้นด้วยหลักฐานแบบนี้ครับมันเลยทำให้ Top Up to Rich เป็นไงครับ เออถ้าเราจะแนะนำสมาชิก เราให้มาใช้เครือข่ายใดสักเครือข่ายนี้อย่างน้อยเครือข่ายนั้นเราพูดได้เต็มปากว่ามันเป็นเครือข่ายที่ได้รางวัลที่หนึ่งในระดับเอเชียแปซิฟิกนี่คือเหตุผลที่สำคัญเลยครับที่ทำให้เรากล้าที่จะแนะนำแต่ไม่มีเทคโนโลยีไหนนะครับที่มันสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ นะครับถ้าจุดที่คุณอยู่มันอยู่หลังเขายังไงมันก็ไม่มีสัญญาณนะครับหรือจุดที่คุณอยู่นะครับมันเป็นพื้นที่ที่มันไม่เคยมีคน อาศัยอยู่มาก่อนเนี่ยหรือคนเบาบางเขาไม่ไปตั้งเสาอ่ะนึกไหมครับแต่เพราะฉะนั้นครับบางจุดมันก็ต้องไม่มีสัญญาณทุกเครือข่ายจะเป็นอย่างนี้หมดครับแต่แน่นอนครับการที่ True เขาต้องการจะรักษาความเป็นมาตรฐานระดับโลกนะครับอันดับหนึ่งเนี่ย ตรงไหนที่ไม่มีสัญญาณตรงไหนสัญญาณอ่อนตรงไหนนู่นนี่ คุณสามารถที่จะติดต่อไปที่ True ได้เลยครับแล้วก็แจ้งที่ True ได้เลยครับว่าพื้นที่ที่ผมอยู่ตรงเนี้ยสัญญาณไม่ดีเลยช่วยมาปรับปรุงหน่อยผม True เขาก็ยินดีที่จะไปปรับปรุงพื้นที่ของคุณครับ เพราะเขามีเรื่องของบริการระดับสากลอยู่แล้วแล้วเขาต้องการเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นครับ ตะกี้ที่มีคนบอกตรงนี้สัญญาณไม่ดีนะครับแถวปราจีนสัญญาแถวปราณบุรีสัญญาณไม่ดีหัวหินสัญญาณไม่ดีครับติดต่อแจ้งไปที่ True ได้เลยครับให้เจ้าหน้าที่ True ไปดูในพื้นที่เลยครับว่าพื้นที่ของคุณไม่ดีและถ้าถ้าคุณอยากมีสัญญาณดีๆแล้วคุณบอก True มาตั้งเสาอยู่หน้าบ้านเลยได้ไหมนะครับเอาตัวกระจายสัญญาณมาติดหน้าบ้านเลยคุณยอมที่จะให้ True ติดตัวกระจายสัญญาณหน้าบ้านคุณก็ได้ เนี่ยเขาเรียกแรงแน่นอนนะครับเห็นไหมครับเพราะเขาก็อยากจะรู้ว่าจุดไหนของเขาเนี่ยมันอ่อนเขาจะไปปรับปรุงเหมือนกันแต่ถ้าไม่มีคนไปบอกเขาเขาก็ไม่รู้ไงเจ้าสัวธนิน คงไม่เดินไปเดินไปตามหมู่บ้านแล้วไปนั่งทดสอบสัญญาณจริงไหมครับ ใช่ไหมฮะแต่แต่ถามว่าเขาอยากให้สัญญาณครอบคลุมทั้งทั้งประเทศไหมอยากแน่นอนแล้วเราต้องแจ้งเขานะครับนะครับ ท่านก็จะได้ใช้สัญญาณที่ดีแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือหลักการข้อนี้ นี่คือปัจจัยที่หนึ่งละว่าคุณภาพโอเคละนะครับ Top Up List กล้าที่จะแนะนำให้สมาชิกเราใช้ ใช่ไหมครับนะฮะแต่อีกอันหนึ่งครับที่เป็นปัจจัยที่ทำให้คนตัดสินใจใช้หรือไม่ใช้ก็คือเรื่องของราคา ต่อให้มันดีนะแต่ถ้าทุกคนต้องมานั่งจ่ายค่าบริการแพงๆ เราก็ไม่เอาเหมือนกันจริงไหม เราหนีจากธุรกิจขายตรงธุรกิจเครือข่ายที่เราต้องควักเงินซื้อของแพงๆซื้อสินค้าแพงๆอยู่แล้วมาแล้วอ่ะจริงไหม สินค้าแพงๆใครอยากซื้อ ใช่ไหมครับไม่มีใครอยากซื้ออยู่แล้วอ่ะ ใช่ไหมครับเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะมาใช้ระบบสมาชิกมาใช้ทูดิแต่ถ้ามันโปรโมชั่นมันแพงๆเราก็ไม่เอาเหมือนกัน จริงไหมครับ อ่าชวนคนมาจ่ายของที่ฟุ่มเฟือย จ่ายของที่มันเกินความจำเป็นมันยากแต่ถ้าชวนคนมาลดค่าใช้จ่าย มาประหยัดตังค์อันเนี้ยไม่มีใครปฏิเสธแน่นอนเพราะฉะนั้นครับเราก็ได้โปรโมชั่นพิเศษนะครับมาสองโปรโมชั่น นะครับตั้งแต่เดือนมิถุนาปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนี้ พฤษภาเมษาพฤษภากี่เดือนแล้วอะ มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษา สิบเอ็ดเดือนแล้วครับ นะฮะ เมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยสิบเดือนแล้วครับนี่เราใช้ทูมาสิบเดือนแล้วนะ เพราะใครบอกว่าเอ้ยมาเดือนเดียวก็สองเดือนเดี๋ยวก็เลิกก็ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยนี่เราจะครบปีแล้วนะ ผมเนี่ยใช้มาเนี่ยจะครบปีแล้วนะเพราะว่าผมเป็นเบอร์แรกเลยที่เปิด โปรโมชั่นของทูเพราะเราต้องลองก่อนโอ้โหตั้งแต่ใช้มานี่มันมากๆเลยครับผมเล่นเน็ตแบบประเภทสุดยอดมากนะครับเรามาดูครับโปรโมชั่นที่เราได้มาเนี่ยถ้าเป็นเป็นโปรโมชั่นแพงๆเหมือนตามท้องตลาดเราก็ไม่ใช้ จริงไหมครับเราก็เลือกครับเพราะทูมีโปรโมชั่นเยอะมากเลยนะครับเราในฐานะที่เราเป็นลูกค้าเราอยากจะใช้โปรโมชั่นที่มันดีๆแล้วก็ถูกๆอ่ะใช่ไหมครับเราก็ได้เลือกโปรโมชั่นนะครับมาสองโปรโมชั่น โปรโมชั่นแรกครับ นะฮะเพิ่งออกมาหมาดๆเมื่อเดือนเมษายนนี่เองครับ นะฮะ ก็คือโปรโมชั่นชื่อว่าโปรโควิดไงครับเพราะเขารู้ว่าตอนนี้คนยากลำบากคนอยากจะประหยัดตังค์ เราจะไปชักชวนผู้คนมาเนี่ยทุกคนเขาเป็นฮะ โอ้โหเศรษฐกิจมันไม่ดีอ่ะแต่มันก็เลิกใช้มือถือไม่ได้ไงถ้าต้องไปจ่ายอีกเดือนละห้าร้อยเดือนละแปดร้อยเดือนละพันเนี่ยเป็นไงฮะมันก็ไม่ไหวไงเพราะฉะนั้นครับทรูเขาก็เอาโปรนี้มาให้เราเชื่อโปรโควิดครับ โปรนี้มันดียังไงครับนี่เลยครับเล่นเน็ตความเร็วสูงสุดไม่อั้น วัด speed กันไปเลยครับสูงสุดได้ถึงสามร้อยเมกะบิตครับ speed สูงสุดได้ถึงสามร้อยเมกะบิตเลยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ ของใครนะครับนะฮะอย่างที่ผมเนี่ยวัดที่เนี่ยผมได้ speed วัดได้สูงสุดร้อยกว่าเมกะบิตเลยครับที่เนี้ยนะครับ โอ้โหเล่นแบบประเภท มันไม่มีหมุนไม่มีสะดุดเลยตั้งแต่ผมใช้มาตั้งแต่เดือนมิถุนาปีที่แล้วถึงปัจจุบันเลยครับผมเล่นอินเทอร์เน็ตอย่างมันเมามันมากๆเลยเล่นสนุกมากเพราะมันไม่สะดุดมันไม่รำคาญใจอีกเลยครับและเล่นแบบไม่อั้นครับนั่นหมายความว่าไม่ต้องไปนั่งคอยหารหัส Wi-Fi จากที่ไหนอีกต่อไปแล้วครับ สมัยก่อนไปพักโรงแรมก็ต้องไปนั่งถามดูว่าโรงแรมมี Wi-Fi ไหมจริงไหมครับจะไปกินกาแฟกินร้านอาหารก็ไปหาร้านอาหารร้านกาแฟที่มันมี Wi-Fi เพราะกลัวเน็ตหมด ใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้ครับหลังจากมาใช้โปรนี้ ไม่ต้องหมดเพราะมันเล่นไม่อั้น เล่นไม่มีหมด แล้วก็โทรไม่อั้นครับ โทรไม่อั้นครับสำหรับโปรโควิดนะครับโทรในเครือข่ายทรูด้วยกันเองไม่อั้นครับ จ่ายเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเล่นเน็ต speed สูงสุดไม่อั้นแล้วก็โทรฟรีในเครือข่ายไม่อั้น แต่ถ้าใครบอกผมอยากจะโทรนอกเครือข่ายได้ไหมอ่ะเพิ่มอีกห้าสิบบาทครับ สามารถโทรนอกเครือข่ายได้เหมือนกันครับไม่อั้นเหมือนกันครับ แต่โปรนี้เขาออกมาช่วงโปรโควิดนะเป็นโปรที่เขาอยากให้เราจ่ายถูกๆเพราะฉะนั้นไอ้โคเครือข่าย ทุกเครือข่ายเนี่ยเขาจะให้ ให้เราใช้ได้ถึงสามได้สามเดือนแต่พ้นจากเดือนที่สามไปแล้วเราไม่รู้ว่าเขาจะต่อหรือเปล่าเพราะโปรเนี่ยมันจะมาเป็นแล้วแต่จังหวะนะครับนะฮะเพราะช่วงนี้เป็นยุคโควิดเขาก็ตีไปสามเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไอ้โปรเนี้ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ประหยัดใครซื้อตัวนี้นะครับไปใช้แล้วนะครับใช้ไปก่อนพอถึงสามเดือนเรียบรองถ้าเกิดสามเดือนนั้นนะครับมันไม่มันโปรมันไม่มันมันไม่เราไม่ไม่ไม่มีโทรทิ้งซิมไปเลยครับแล้วก็หาแล้วก็เอาซิมใหม่ไปใช้ได้เปิดเบอร์ไหนก็ได้เห็นไหมครับอย่างน้อยคือประหยัดเงินไปละสามเดือนนะครับเพราะซิมมันอันละห้าสิบบาทเท่านั้นเองจริงไหมครับเพราะฉะนั้นครับอันนี้เป็นโปรแบบโควิด เน้นประหยัดตังค์ในยุคยากลำบากเวลาเราไปชวนคนข้างนอกเป็นไงฮะทุกคนอยากจะประหยัดตังค์จริงไหมฮะแต่ทุกคนไม่ไม่ได้อยากจะเลิกเล่นเน็ตไม่อยากจะเลิกโทรไง นะครับแล้วเดี๋ยวนี้การโทรบางคนก็คือ ถ้าคนไม่ซีเรียสแล้วเดี๋ยวนี้เราก็โทรผ่านอะไรครับผ่านไลน์กันเรียบร้อยแล้วจริงไหม นะฮะเพราะถ้าโทรผ่านไลน์ได้มันไม่สนใจแล้วฮะว่าเครือข่ายไหนอ่ะเพราะโทรผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ตไงมันก็ได้แล้วไงเพราะฉะนั้นถ้าคนอยากจะประหยัดนะครับนะแล้วไม่ได้ไม่ต้องซีเรียสเรื่องการโทรนอกเครือข่ายก็ใช้โปรนี้เลยครับก็จ่ายแค่เดือนละเท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท save เงินในกระเป๋า ดีกว่าไปจ่ายเดือนละแปดร้อยเดือนละเป็นพันจริงไหมครับเล่นเน็ตไม่อั้นโทรฟรีแต่เราก็มีอีกโปรหนึ่งครับซึ่งเป็นโปรที่ดีมากๆเลยครับนะฮะสำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยผมต้องการโทรไม่อั้นด้วยเล่นเน็ตไม่อั้นด้วยครับนะฮะ นี่ครับ โปร วี ไอ พี อันนี้ครับคุณสมบัติเล่นเน็ตไม่อั้นเหมือนกันโทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้น แต่โปรนี้ครับมันเป็นโปรที่เป็นแบบรายปีครับ รายปี จ่ายครั้งเดียวเลยครับ สองพันเก้าสิบ บาทใช้ไปเลยครับหนึ่งปีครับเฉลี่ยเดือนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนี่เล่นเน็ตไม่อั้นโทรฟรีไม่อั้นเลยครับ เหมาะกับคนที่ไม่อยากจะมาต้องมานั่งเสียเวลาต่อโปรในทุกๆเดือน และสำหรับคนที่กลัวว่าเฮ้ยมันจะเล่นได้แค่เดือนสองเดือนหรือเปล่าเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่หรือเปล่างั้นซัดโปรนี้เลยครับยาวไปเลยหนึ่งปี นี่ก็เป็นอีกโปรหนึ่งครับมันตกเฉลี่ยเดือนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทถูกกว่าโปรตะกี้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือ เป็นแบบรายปีเพราะฉะนั้นเรามีสองโปรที่ผมเชื่อว่าเป็นโปรที่มันเหมาะกับยุคสมัยนี้มากๆเลย นะครับยุคสมัยนี้มากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับคุณคิดว่าไอ้โปรดีๆแบบนี้ โปรดีๆแบบนี้ จากการที่เราเคยใช้ เดือนหนึ่งแปดร้อยเดือนละเป็นพันแล้วมาเลยแค่เดือนละร้อยกว่าบาทคุณว่าดีไหมดีจริงไหมเรายังอยากใช้เลยผมอ่ะใช้ก่อนเลยจริงไหมเพราะเราเล่นเยอะไงจริงไหมสมัยก่อนเล่นเราต้องคอยมานั่งกลัวว่าจะต้องเป็นไงฮะเล่นเกินโทรเกินก็มาละบิล บวกเพิ่มมาละนาทีละหกสลึงอะไรเงี้ยนาทีละบาทห้าสิบอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องบวกเพิ่มเลยครับ <coughs> นะครับไม่ต้องกลัว เสียเงินเพิ่มเลยครับนะฮะมันช่วยเราควบคุมค่าใช้จ่ายได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เห็นไหมครับโปรดีๆแบบนี้นอกจากเราเองนะครับอยากใช้แล้วแน่นอนครับทุกคน นะครับจะคิดเหมือนกันก็คือเราอยากที่จะแนะนำให้กับใครครับ ให้กับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือคนที่เรารู้จักจริงไหม จริงไหมคนที่เรารักไง เพราะ คนเหล่านั้นคือคนที่เรารักคนที่เรารู้จักและเขาก็ต้องจ่ายแพงๆมาตลอดจริงไหมเพราะถ้าวันนี้ถ้าเรารู้ว่ามันมีโปรแบบเนี้ยที่มันช่วยประหยัดตังค์ได้อะ ทุกคนก็อยากจะไปบอก จริงไหมครับนะฮะญาติพี่น้องคนที่เรารักให้มาใช้แน่นอน แล้วลองคิดดูแล้วครับ ทุกท่านมีคนที่ท่านรักที่ท่านเคารพเยอะไหม เยอะจริงไหมทุกคนมีคนรู้จักมีคนที่รักคนที่เคารพอย่างโอ้ เป็นร้อยเลยบางคนรู้จักคนทั้งหมู่บ้านเลย นะครับแต่สำหรับ Top Up to Rich ครับเราได้ดีไซน์แพลตฟอร์มของเราครับ นะครับนะครับที่คุณไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องไปบอกคนมากๆหรือไปชวนใครมากๆเหมือนขายตรงอื่นๆนะครับเหมือนธุรกิจเครือข่ายขายตรงอื่นที่ต้องบอกคนชวนคนเพราะมันต้องขายของไงขายของขายของขายของจริงไหมยิ่งขายไปขายไปคนที่รวยก็คือบริษัทโรงงานผลิตสินค้ามันรวยกัน จริงไหมครับของบางอย่างก็ไม่ได้จำเป็นต้องกินต้องใช้นะแต่เราก็ต้องขายไง จริงไหมครับ วันวันนี้เรามาธุรกิจนี้นะครับสำหรับ Top Up to Rich คุณไม่จำเป็นต้องไปนั่งชวนคนเยอะ นะครับผมออกแบบ แพลตฟอร์ม ง่ายๆเพื่อให้ทุกคนไปฮะได้ใช้มือถือในราคาประหยัดประหยัดอย่างเดียวพอใช้ฟรีใช้ฟรีไม่พอมีรายได้ด้วยเพราะฉะนั้นครับ ผมก็เลยออกแบบ โมเดลให้ทุกคน นะครับ ไปทำเหมือนเหมือนกันนะครับไม่ต้องชวนคนเยอะครับ บอกต่อแค่สิบคนพอ ให้บอกต่อสิบคนพอแต่ถ้าคุณจะบอกมากกว่าสิบคนได้ไหมได้ แล้วแต่ละครับ แต่สำหรับผมแล้วสิบคนพอแล้ว สิบคนก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้คุณมีรายได้หลักแสนหลักล้านต่อเดือน แต่ถ้าคุณอยากจะบอกต่อร้อยคนพันคนได้ไหมได้ นะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้น ผมแนะนำแค่สิบคนพอ เพราะฉะนั้นถ้าคุณแนะนำคนวันละหนึ่งคน วันละหนึ่งคนเหมือนวันนี้ คุณไปทำงานประจำ จริงไหมฮะ หนึ่งเดือนคุณไปทำงานประจำหยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันถ้าเราคุณต้องทำงานไปฮะ เดือนละยี่สิบหกวันจริงไหม เดือนละยี่สิบหกวัน ได้เงินเดือนเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าผมจะบอกว่าวันนี้ ภายในเวลาเพียงแค่สองหรือสามเดือนคุณจะมีรายได้เดือนละสองล้าน ตลอดไป คุณแค่ บอกคนสิบคน บอกวันละคน สิบคนก็ใช้เวลาเพียงแค่สิบวันเท่านั้นเองทำได้ไหม ทำได้ไหม แค่นี้เองครับวันละคน บางคนบอกผมวันละสิบคนได้ไหมไม่ต้องวันละคนได้ไหม วันละห้าคนได้ไหมวันละคนได้ไหม เนี่ยไหมแต่ขอให้บอกวันละคน สิบวันกี่คน สิบคน นึกไหมครับ เพราะผมก็เลยจะบอกให้ทุกคนไปฮะ ทำในแพลตฟอร์มเดียวกัน นะครับ ถ่ายทอดเหมือนเหมือนกัน ถ้าทุกคน ถ่ายทอดแบบเดียวกันทำแบบเดียวกันนี่แหละครับเครือข่ายที่สร้างขึ้นมามันจะเป็นเครือข่ายที่มีความมั่นคงและมีเสถียรภาพ แต่ถ้าทุกคนต่างคิดทุกคนต่างทำคนนี้อยากจะทำอย่างนั้นคนนั้นอยากจะทำอย่างนี้สุดท้ายแล้วเครือข่ายที่เกิดขึ้นมามันจะเป็นเครือข่ายที่อ่อนแอและก็ไม่มีระเบียบ มันก็จะทำให้เครือข่ายที่สร้างขึ้นมันไม่ประสบความสำเร็จไม่มีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นครับวันนี้วันละกี่คนครับหนึ่งคน แต่ขอให้คุณชวนวันละคนคุณจะใช้เวลากี่วันครับ สิบวันครับ ผมเผื่อเวลาให้คุณเลยครับสามสิบวันแล้วกัน สามสิบวัน แสดงว่า เห็นไหมฮะให้เวลาเผื่อไว้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาดูครับ ถ้าคุณทำแบบนี้ผลลัพธ์เกิดขึ้น มันจะเป็นยังไงครับ นี่ครับ